สวัสดีค่ะ จะแนะนำประกันสุขภาพของหญิงวัย สามสิบเจ็ด ปี ชื่อ เอ เอ Health Happy นะคะ มีวงเงินค่ารักษา ตั้งแต่ หนึ่ง ล้าน ห้า ล้าน สิบห้า ล้าน แล้วก็ ยี่สิบห้า ล้านนะคะ ถ้าวงเงิน ยี่สิบห้า ล้าน เริ่มต้นเบี้ยประกันอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ มีค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการพยาบาลให้ เก้าพัน บาทนะคะ ถ้านอน ไอ ซี ยู ก็จ่ายให้ตามจริง แต่ทีนี้เนี่ยของ เอ เอ ก็คือจะแยกค่าบริการพยาบาลออกจากค่าห้องให้นะคะ เพื่อลดภาระของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็มีค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัย ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการรักษา และค่าบริการทางการพยาบาลเนี่ยค่ะ จะแยกออกมาจากค่าห้องนะคะ จะจ่ายให้ตามจริง ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด ค่าเวชภัณฑ์ ก็จ่ายให้ตามจริงนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของค่ายากลับบ้านจ่ายตามจริงค่ะ ค่าแพทย์ตรวจรักษาให้วันละ หกพัน บาท ไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ค่าห้องผ่าตัด ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด ค่าแพทย์ทำศัลยกรรมและหัตถกรรม ค่าดมยาสลบ ค่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ ค่าผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องค่า ไม่ต้องพักรักษาตัวผู้ป่วยในแบบ เช้าไปเย็นกลับหรือ Day Surgery เนี่ยค่ะ ก็จะจ่ายให้ตามจริงนะคะ อันนี้ส่วนของผู้ป่วยในนะคะ ทีนี้มีส่วนของผู้ป่วยนอกด้วยค่ะ ผู้ป่วยนอกเนี่ยมีค่าบริการทางการแพทย์ การตรวจวินิจฉัยที่เกิดขึ้นภายใน สามสิบ วัน ก่อนและหลังเข้าพักรักษาตัวผู้ป่วยในนี้จ่ายตามจริงนะคะ ค่ารักษาพยาบาลหลังการเข้าพักรักษาตัวผู้ป่วยในต่อครั้งใน สามสิบ วันรักษาต่อเนื่องนะคะ ให้ สองครั้ง ต่อการเข้าพักรักษาตัวผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่งนี้จ่ายตามจริง ก็คือ หลังจากนอนโรงพยาบาลแล้วกลับบ้านหมอ นัด follow up อะค่ะ ก็จะจ่ายให้สองครั้งไม่เกิน ภายใน สามสิบ วันนะคะ จ่ายตามจริงค่ะ แล้วก็ ถ้าได้รับบาดเจ็บ อุบัติเหตุนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกก็จะจ่ายให้ตามจริง วงเงิน ยี่สิบห้า ล้านต่อครั้งต่อปีนะคะ หลังจากที่ กลับบ้านค่ะ นอนโรงพยาบาลบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุที่จะต้องไป ทำกายภาพนะคะ ฟื้นฟูร่างกายนะคะ ก็จะ จ่ายให้ตามจริงนะคะ สูงสุด สอง ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ค่ะ มีค่าล้างไตผ่านเส้นเลือด ค่ารังสีรักษาค่าเคมีบำบัด ค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ค่าผ่าตัดเล็กนะคะ จะจ่ายตามจริงอันนี้ในส่วนของผู้ป่วยนอกไม่ต้องนอนนะคะ แล้วก็มีความคุ้มครองให้ คือกรณีคุ้มครอง แบบคนไข้นอกอะค่ะ ให้ครั้งละ สองพัน บาท สูงสุด สามสิบ ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะ ถ้า เป็นโรคร้ายแรงนะคะ เช่น โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน Acute Heart Attack สอง โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน Major Stroke สาม การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ Coronary Artery Bypass Surgery สี่ โรคมะเร็งระยะลุกลามลุกลามนะคะ Invasive Cancer ค่ะ ห้า การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก Major Organ Transplantation or Bone Marrow Transplantation นะคะ หก การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ Aorta Surgery to Aorta อันนี้จะคุ้มครองให้วงเงิน ห้าสิบ ล้าน ก็คือจาก ยี่สิบห้า ล้านเป็น ห้าสิบ ล้าน สอง เท่า เนื่องจาก เอ่อ เป็นโรคร้ายแรง มีให้อยู่ สี่ ปีกรมธรรม์นับตั้งแต่ปีกรมธรรม์แรก แล้วก็ต่อให้อีก สาม ปีกรมธรรม์นะคะ กรณีเป็นโรคร้ายแรงตามที่กล่าวมานะ ได้ในส่วนของคุ้มครองโรคร้ายแรง หก โรคร้ายแรงนะคะ วงเงินที่ สอง เท่าของแผนที่เลือกนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของผลประโยชน์ให้นะคะ สี่ ปีกรมธรรม์เลยนะคะ รวมตั้งแต่ปีแรกนะคะ สูงสุด ห้าสิบ ล้านค่ะ ได้ สิบ Vitality นะคะ ตามแผนที่เลือกนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของราคานะคะ ราคาเนี่ยก็ตามนี้เลยนะคะ สมมติว่า สามสิบหกถึงสี่สิบ ถ้าแผน ยี่สิบห้า ล้านก็ตกอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ อายุ แปดสิบ กว่าก็อยู่ที่ สี่แสน กว่าเนาะ อันนี้ของผู้ชายนะ ของผู้หญิงก็อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ อายุ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสี่ ก็ สี่แสน กว่า มันก็ตามมูลค่าของเงินนะคะ ในอนาคตอะค่ะ เงินคงเฟ้อมากเลยนะคะ กับ ยี่สิบห้า ล้าน ของบริษัท เอ เอ เนี่ยนะคะ ก็จะมีบริการ consult โรคนะคะ ให้ ยี่สิบเอ็ด โรคตามนี้นะคะ จากศูนย์ Medix ค่ะ ซึ่งมีแพทย์เก่งๆ สี่พัน กว่าคนนะคะ ทั่วโลกนะคะ ให้การ consult ให้ฟรีเลยนะคะ เพื่อที่จะวางแผนการรักษาแบบออนไลน์ให้กับคุณลูกค้านะ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราจะ consult แพทย์ที่อเมริกาเราต้องเดินทางไปเราต้องโหวุ่นวะวุ่นวายมากๆนะคะ แต่ปัจจุบันบริษัท เอ เอ ย่อโรงพยาบาลให้อยู่ในมือถือของคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าสามารถ consult กับหมอที่อเมริกาได้โดยผ่าน Medix ของบริษัท เอ เอ เรานะคะ ว่าโอ้โรคโน้นโรคนี้อย่างเช่นโรคมะเร็งโรคไตจะต้องผ่าไหมจะต้องรักษายังไงนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ก็จะมีหมอคอยปรึกษาให้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าทำประกันสุขภาพแผน สิบห้า ล้านกับ ยี่สิบห้า ล้านกับ เอ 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 ค่ะนะคะ มีคุ้มครองกรณีคนไข้นอกอะค่ะ ให้ครั้งละ สองพัน บาทนะคะ สูงสุด สามสิบ ครั้งต่อปีค่ะ มีบริการนะคะ Virtual Hospital นะคะ สามารถ consult แพทย์พยาบาลออนไลน์ได้เลยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ เฮงเฮงรวยรวยไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้นะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ
I put on for my city, you know I always. I put on for my city, you know I always.